ตันของนายกอุ๊งอิ๊งหรือพรรค เพื่อไทยหรือคนเสื้อแดง ว่าจะทำยังไงจะเดินต่อหรือจะเอาไงซึ่งจะมีทางเลือกทุกคนพยายามจะแนะนำว่าหนึ่ง ให้ลาออก สองก็คือให้ยุบสภา สามก็คือเดินต่อ คืบหน้าคือสองทางเนี่ยจะเอาแบบไหน ครับวันนี้ผมธนาพจน์ Pojacademy เราจะพูดไม่ใช่ในหลักวิชาการ ในหลักของนักการเมืองนักประชาธิปไตยในหลักของโหราศาสตร์ แต่วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ในแง่ของกสินสมาบัติซึ่งทุกคนไม่เคยได้ยิน ทางออกของนายกอุ๊งอิ๊งช่วงนี้ ก่อนวันที่ 21 กรกฎาคมเนี่ยหรือหลังสิงหาไปนะคุณจะเน่ากว่านี้ อันดับหนึ่งก็ว่าให้เลือกลาออกเพราะการลาออกคุณก็ต้องไปแต่งตั้งนายกมาจากเพื่อไทยจากคนเสื้อแดงเหมือนเดิม ปัญหาก็จะไม่จบ นี่คือปัญหา อันดับที่สองถ้าคุณยุบสภา เลือกตั้งโอเคก็ไปได้อันนี้คือทางหนึ่งทางที่ทางเลือกตรงนี้คือน่าจะยุบสภา ส่วนจะเดินต่ออย่างไรเนี่ยอย่างเช่นพรรคหลายพรรคที่ว่าจะ ร่วมให้ สนับสนุนให้นายกอุ๊งอิ๊งเดินต่อไปอันดับหนึ่งพรรคประชาธิปัตย์นั่นก็เป็นคนเสื้อเหลืองมันเป็นแบบ ตัวแค้นของคุณเลยมันสามารถจะหักหลังได้ตลอดกันเหมือนทะเลาะกันก็เรียกว่าเป็นไส้ศึกก็เรียกว่าไส้ศึก เหมือนการต่อสู้ที่ผ่านมาเนี่ยไส้ศึกของคนเสื้อแดงคือณัฐวุฒิเนี่ยคือไส้ศึกของพุทธจารย์โตมาคุณจะพังมันจะมีหลายประชาธิปัตย์ถือว่าเป็นไส้ศึกของคนเสื้อแดงเพราะฉะนั้นประชาธิปัตย์ก็แตกเป็นสองกลุ่มจะร่วมไม่ร่วมเพราะฉะนั้นเหลืองกับแดงมาร่วมกันมันก็ตาฆ่ากันตายโดยจริงๆมันก็จะเป็นอย่างนี้นี่คือประชาธิปัตย์ส่วนพรรคไทยของ ลุงตู่ก็ถือว่าเป็นของทหารก็ คือนำคุณเข้ามาเพื่อกำจัดคุณอยู่แล้วก็จะใช้ทฤษฎีอะไรก็ตามนี่คือการเมืองประเทศไทย ส่วนพรรคอื่นเป็นไม้ประดับไม่ใช่สำคัญ แต่วันนี้เราให้ทางออกของประเทศเนี่ยอันดับหนึ่ง ก็คือน่าจะยุบสภาไปเลยก็เป็นขบวนการเพื่อดึงเกม แต่การที่ยุบสภาเนี่ยในสายของประเทศไทยเนี่ยเราควรจะมาร่วมกัน ว่าจะต้องทำไงอย่างเช่นคนที่มาตั้งพรรคการเมืองต่อไปเนี่ยคุณต้องดูเลยนะครับ หนึ่งคุณเป็นสายไหน รักชาติศาสนากษัตริย์หรือว่าสองก็คือ คุณเอาเจ้าไหมสามไหว้องค์พระถูกซึ่งวันนี้เราจะรณรงค์ให้ประเทศไทยเชื่อเคลียร์จุดนี้ก็คือใช้กรรมฐานหลวงปู่สุขไก่เถื่อน เพื่อจะกำจัดความขัดแย้งปัญหาคนเสื้อแดงไม่ได้โดนกระทำอย่างที่บอกนี่คือทางออกของประเทศว่าจะทำอย่างไรสวัสดีครับ